สำหรับใน chapter ที่ สาม นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการวิเคราะห์แบบ Modal Analysis นะครับ โดยตัว Altair SimSolid ขั้นตอนทั่วไปในการ set Modal Analysis ใน SimSolid นะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่การ import C A D file เข้ามานะครับ หลังจากนั้นในตัว SimSolid ก็จะสร้างตัว connection นะครับขึ้นมาให้เรานะครับ ถัดมานะก็จะทำการ apply material property ให้กับตัวโมเดล หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปสร้าง modal analysis case นะครับ แล้วก็ทำการ run นะครับ เมื่อได้ result ออกมานะครับ เราก็จะมาเช็คในส่วนของ frequency แล้วก็ในส่วนของ mode shape สำหรับขั้นตอนในการ import geometry เข้ามาใน SimSolid นะครับ C A D file อาจจะถูกส่งโดยตรงมาจากซอฟต์แวร์ C A D ครับเช่น SolidWorks Fusion สามร้อยหกสิบ Onshape C A D System ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเปิด SimSolid แล้วก็ทำการ import นะครับ C A D ไฟล์ใน format ต่างๆนะครับ เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการเปิดซอฟต์แวร์มานะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มนะครับ import file นะครับ หลังจากนั้นอาจจะเลือก file type นะครับสำหรับตรง selection filter นะครับ เลือกไฟล์แล้วก็คลิก Open เมื่อ Geometry ถูก import เข้ามาใน SimSolid นะครับ มันก็จะมีตัว dialog box โผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือสำหรับในการใส่ค่า connection tolerance นะครับ ในขั้นตอนของ automatic connection นะครับ มันจะพยายามสร้าง connection ระหว่าง part ทั้งหมดนะครับ โดยใช้ค่า tolerance เหล่านี้เป็น guideline นะครับ เมื่อสร้างตัว connection เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็น list ทั้งหมดนะครับของ part แล้วก็ในส่วนของ connection บน project tree นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ connection ตัวแต่ละตัวนะครับสามารถสร้างแบบ manual นะครับ ได้ด้วยคำสั่งบน connection workbench toolbar นะครับ ที่เราจะเห็นจะมี add edit part connection ตรงนี้ อันนี้ก็คือสร้างแบบ manual นะครับ ส่วนด้านบนตัวแรกเลยก็คือเป็นตัว automatic connections นะครับ และส่วน connection อื่นๆนะครับที่เราสามารถสร้างขึ้นได้ เช่นพวก spot weld laser weld นะครับ seam weld adhesive หรือว่าในส่วนของ virtual connector นะครับโอเคอันนี้ก็คือในส่วนของตัว Windows ที่ pop up ขึ้นมานะครับสำหรับใส่ค่า tolerance ช่องแรกก็คือ tolerance ของ gap นะครับ ช่องต่อมาก็คือ tolerance ของตัว penetration นะครับ โดยทั่วไปนะครับเราจะกำหนดค่า gap และก็ penetration tolerance เนี่ยครับให้มันใหญ่พอที่จะให้ซอฟต์แวร์ detect เจอ connection แต่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับเพราะบางครั้งเราใส่ค่าตัว tolerance นี้ใหญ่เกินไปนะครับมันอาจจะทำให้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยไปสร้างตัว connection ระหว่าง part นะครับในจุดที่เราไม่ต้องการนะครับในเหตุการณ์นี้บางครั้งอาจจะเกิดลักษณะของการ over constraint เกิดขึ้นได้สำหรับขั้นตอนในการ apply material property เข้าไปในโมเดลนะครับ เราสามารถ add ตัว material เข้าไปใน part หรือว่า assembly นะครับด้วยการคลิกเข้าไปคำว่า assembly นะบน project tree ก่อนนะมันก็จะเปิด workbench toolbar ขึ้นมานะครับเราจะเห็นปุ่มด้านบนนะครับไอคอนด้านบนสุดนะครับ อันนี้ก็คือไอคอนของการ apply material นะครับเมื่อคลิกเข้าไปมันก็จะเปิดหน้าต่างของในส่วนของ apply material ขึ้นมา เราก็จะเห็น material list นะครับประเภทต่างๆใน library ของเรานะครับอันนี้นะครับก็ในส่วนของ default ก็จะมี material จำนวนหนึ่ง add เข้ามาให้เราอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเราอาจจะสร้างขึ้นเองภายหลังได้นะครับหลังจากนั้นเราก็เลือกนะครับ material ที่เราต้องการนะครับเราไปคลิกในส่วนต่อมาคือ apply material to all parts นะครับก็คือ apply to all parts ก็คือ apply material ที่เราเลือกไว้ไปบนทุกชิ้นส่วนใน assembly หรืออีกอันหนึ่งก็คือ apply to selected part อันนี้ก็คือนะครับให้เรา apply material ที่เราเลือกนะครับไปบน part นะครับที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้นะครับหลังจากนั้นก็คลิกโอเคแล้วก็สามารถ close window ตัวนี้ได้เลยนะครับเราก็จะเห็นชื่อของ material นะครับที่เราเลือกไว้นะครับตามหลังบน part list ใน project tree นะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือกำหนดให้ใช้ค่า default material ที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ในกรณีที่มีเรามีตั้งค่า default material ไว้นะครับ part ใดก็ตามที่เราไม่ได้กำหนดค่า material ให้มันโดยเฉพาะนะครับ มันก็จะใช้ค่าตัวค่า default ตัวนี้เข้ามานะครับ ในการ set up ค่า default material นะครับ เราก็จะ set up แค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นมันจะใช้ค่านี้ตลอด แน่นอนว่าเราสามารถเปลี่ยนหรือว่าเคลียร์มันทิ้งก็ได้นะครับถ้าเราเปิดในโมเดลขึ้นมานะครับเราจะเห็นบน project tree ของเรานะครับมีจะมีตัวมีมีตัวบรรทัดที่เขียนว่า default material นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก material จาก list แล้วก็คลิกโอเค ใน SimSolid เราสามารถกำหนดให้ part ชิ้นงานของเราเป็น rigid part ได้ด้วยนะครับ โดยการเข้าไปใช้คำสั่งนะบน Workbench Toolbar นะครับ ก็คือจะมีตัวคำสั่ง set part rigid นะครับ ก็เลือก part ที่เราต้องการ set ให้เป็น rigid นะครับ เราใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ เลือกกำหนดค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวก mass นะครับ หรือว่าค่า density หลังจากที่เรากำหนด material ให้กับ part ชิ้นทุกชิ้นส่วนในโมเดลนะแล้วนะครับ เราก็จะมาถึงขั้นตอนในการ set up analysis สำหรับ modal analysis นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับเพื่อเลือกสร้าง load case ของ modal analysis นะครับ มันก็จะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราเลือกจำนวนโหมดนะครับที่ต้องการวิเคราะห์ในส่วนของ modal analysis นะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมี workbench toolbar เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อให้เรา set up ในส่วนของ boundary condition นะครับทั้งในส่วนของที่เป็น boundary condition ของ immovable support หรือ fixed support นะครับ slider support นะครับ hinge support นะครับ spring support constraint นะครับ อันนี้ก็คือกำหนด D O F เข้าไปบนมุมขอบหรือว่า face นะครับ หรือว่าเป็น spot ต่างๆ ส่วนต่อมาก็คือกำหนดค่า mass นะครับ distributed mass คือ mass มวลที่กระกระจายตัวอยู่บน part นะครับ อันนี้เราอาจจะกำหนดไปให้ mass มันกระจายตัวไปบน face ต่างๆ ที่เราเลือกได้นะครับ Modal Participation Factor นะครับสำหรับ structure ทุกตัวนะครับก็มันก็จะมีแนวโน้มที่จะเกิดการสั่นนะครับที่ความถี่ธรรมชาตินะครับ โดยที่ความถี่ธรรมชาติแต่ละความถี่นะครับ มันก็จะมี mode shape ของตัวมันเองไอตัว mode shape เนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าในส่วนของ structure นะครับมันจะเปลี่ยนรูปไปลักษณะไหนนะเมื่อมีการสั่นในแต่ละค่าความถี่นะครับ ส่วนใน Dynamic Analysis นะครับมันก็จะมีสอง topic ที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยกันนะครับ อันอันดับแรกก็คือในเรื่องของ resonance นะครับ resonance หรือการสั่นสั่นพ้องนะครับจะเกิดขึ้นเมื่อ input load ที่เข้ามากระตุ้นนะมีความถี่ตรงกันกับความถี่ธรรมชาติของตัว structure นะครับในกรณีนี้นี้นะครับ load ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะไปขยายการสั่นนะครับทำให้เกิด large displacement เกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนต่อมาอัน topic ที่สองนะก็คือ participation factor นะครับตัวนี้จะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าในแต่ละโหมดนะครับ มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อ response ของ structure นะครับ เมื่อต้องมาเจอกับตัว force หรือ displacement ที่เข้ามากระตุ้นในแต่ละทิศทางนะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดการกระตุ้นนะครับที่ตรงกันกับความถี่ธรรมชาติพอดี อย่างเช่นปรากฏการณ์ resonance นะครับ แต่ถ้า participation factor นะครับมีค่าน้อยมากจนเข้าใกล้ศูนย์นะครับ มันก็อาจจะไม่มี energy ส่งผ่านเข้าไปในโหมดนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้ dynamic response จากโหมดนั้นไม่เกิดขึ้น โปรแกรม SimSolid จะคำนวณค่า Modal Participation Effective Mass และ Cumulative Mass Factor ของแต่ละโหมด บนแกนอ้างอิง ทั้งแบบ global หรือ local โดยที่ Modal Participation Factor เป็นค่าที่บ่งชี้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างโหมดของการสั่น กับโหลดที่มากระตุ้นในทิศทางต่างๆ บนแกนอ้างอิงที่กำหนด หาก Modal Participation มีค่าสูงกว่าจะส่งผลต่อ Dynamic Response มากกว่า ส่วน Cumulative Mass for Mode N คือผลรวมของ Effective Mass Factor จากโหมดที่ หนึ่ง ถึงโหมดที่ n หลักการทั่วไปสำหรับการวิเคราะห์แบบ Linear Dynamic คือ ในการคำนวณนั้นต้องมีจำนวนโหมดมากเพียงพอ โดยดูจาก Cumulative Mass ในทิศทางหลักของการสั่นต้องมีค่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Effective Mass Factor ของแต่ละโหมดการสั่นคือปริมาณของ System Mass ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโหมดการสั่น ตามทิศทางต่างๆ ของโหลดที่มากระตุ้นนะครับ ค่านี้แสดงเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ของ System Mass ทั้งหมด ฉะนั้นโหมดการสั่นที่มีค่า Effective Mass มากกว่า จะส่งผลกระทบต่อ Response ของ System ในทิศทางนั้นมากกว่าโหมดอื่นๆ สำหรับกฎอันเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปในการวิเคราะห์แบบ Linear Dynamic นั่นก็คือ โหมดการสั่นที่เลือกมาใช้งานนะครับ ต้องมีค่า Effective Mass มากกว่า หนึ่ง หรือ สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราเรียนรู้องค์ประกอบต่างๆ บนซอฟต์แวร์ SimSolid นะครับ แล้วก็ในเรื่องของนิยามต่างๆสำหรับในส่วนของ Modal Analysis นะครับ เราก็ลองมา Set up นะครับงานทางด้าน Modal Analysis นะครับสำหรับตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของชิ้นงานที่เป็นรูปแบบของสะพานนะครับ หลังจากเปิดโปรแกรม SimSolid ขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการ import Geometry เข้ามาในโมเดลนะครับ ก็เข้าไปที่ไอคอน import from file บน main toolbar นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลือกตัว geometry file สำหรับ exercise นี้นะก็คือ foot underscore bridge dot x underscore t ก็คือเป็น parasolid file นะครับ open หลังจากนั้นนะครับ SimSolid ก็จะทำการ import ตัว geometry เข้ามานะครับก็จะมี warning message info ต่างๆนะครับเราก็ปิดในส่วนนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่าง automatic connection นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราใส่ค่า tolerance ของ gap นะครับ แล้วก็ tolerance ของ penetration เรากำหนดค่าทั้งสองให้เท่ากับสามมิลลิเมตรนะครับ คลิกโอเค มันก็จะสร้างในตัวของ connection ของ part นะครับ ทุกตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ไปในส่วนของ assembly นะครับ แล้วก็ทำการ apply material นะครับ ในโมเดลนี้เรากำหนดให้เป็น steel นะครับ คลิก apply to all parts close นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปเริ่มทำการ set up ในส่วนของ Modal Analysis นะครับ เข้าไปที่คำสั่ง Modal Analysis มันจะปรากฏ dialog box นะเพื่อให้เราใส่จำนวนโหมดนะครับ number of modes นะครับ อันนี้เราก็กำหนดให้เป็น เก้า นะครับ ตามค่า default คลิกโอเค หลังจากนั้นนะครับ สังเกตได้ว่าในส่วนของ load case ที่เป็น Modal Analysis นะครับ มันจะมีในส่วนของ Workbench Toolbar ที่เราสามารถทำการ set up ในส่วนของ constraint ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ คลิกในส่วนของ solve นะครับ เพื่อสั่งให้ตัวซอฟต์แวร์ SimSolid ทำการคำนวณนะครับ รอสักครู่นะครับปกติอันนี้เซตค่า default ไว้ก็คือให้มัน run แค่สาม part นะครับสาม pass นะครับ เสร็จแล้วนะครับมันจะมีในส่วนของ result section โผล่ขึ้นมานะครับคลิกขวาเพื่อดู info มาได้นะครับ อันนี้ก็รันไปแค่ เก้า วินาที equation ประมาณ ห้าหมื่น กว่า equation นะครับ pass สามโอเคในส่วนของ result display นะครับ ก็จะมีในส่วนของ result plot นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี list ของ plot result plot นะครับ ให้เราเลือกเป็น displacement magnitude มันได้โชว์ในส่วนของ mode shape ต่างๆนะครับ ของโหมดตั้งแต่โหมด หนึ่ง ถึงโหมดที่ เก้า นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลือกที่โหมดที่ เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นโหมดแรกของการสั่นแบบ flexible body นะครับ คลิกในส่วนของ show deform นะครับ หรือว่าให้มัน show animation นะเราสามารถดูโหมดอื่นๆได้นะครับ โหมดแรก โหมดแรกสุดก็จะมีค่า frequency เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เฮิรตซ์ นะครับ โหมดที่ สอง ที่เป็น flexible body ก็จะมีค่าเท่ากับประมาณ ยี่สิบหกจุดห้าแปด โหมดที่ สาม ที่เป็น flexible body นะครับ หรือโหมด เก้า ในตัว SimSolid นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เฮิรตซ์ นะครับ นี่เราสามารถเซฟในส่วนของ Animation File ออกมาได้ด้วยตัว Snap Bookmark ตรงนี้นะครับ คลิกขวาไปที่ Snap Bookmark ที่เราต้องการ แล้วก็ใช้คำสั่ง Save Media to File ตัวอย่างต่อไปก็เป็นชิ้นงานที่เป็น crankshaft นะครับ เช่นเดียวกันนะครับในตัวอย่างนี้เราจะมาลอง set up งานสำหรับ Modal Analysis ให้กับชิ้นงานตัวนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยการ import ในส่วนของ geometry เข้ามานะครับสำหรับ exercise chapter สามนะครับอันนี้ก็คือเป็นไฟล์ชื่อว่า สาม เอ crankshaft step ครับ open ครับหลังจากที่เปิดโมเดลเข้ามานะครับอันนี้เป็นชิ้นงานชิ้นเดียว เราก็ไม่ต้องสร้างตัว automatic connection ให้กับมันนะครับ ก็ไปจัดการเรื่องของ apply material เข้าไปที่ assembly หรือว่า part ได้เลยครับเช่นเช่นเดียวกันเราเลือกเป็น steel นะครับ apply to all parts นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปสร้างในส่วนของ Modal Analysis นะครับเราก็เลือกจำนวนโหมดนะครับเป็น เก้า โหมดเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็คลิก solve รอสักครู่นะครับ อันนี้เช่นเดียวกันจะรันทั้งหมด สาม pass หลังจากนั้นนะครับไม่กี่วินาทีเราก็ได้ result ออกมานะครับเช็ค result ได้เลยในส่วนทั้งในส่วนของ displacement magnitude โหมดต่างๆ หนึ่งถึงเก้า นะครับดูที่โหมด เจ็ด นะครับโหมดแรกที่มีการสั่นสะเทือนแบบ flexible body นะมีการสั่นพ้องแบบ flexible body กับโหมดที่ แปด นะครับโหมดที่ เก้า นอกจากนี้เรายังดูในส่วนของ Modal Participation Factors นะครับดังที่กล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Modal Participation Factors ของโหมดต่างๆ ตามทิศทางแกนหลัก x y z นะครับ หรือว่าเป็น Effective Mass หรือเป็น Cumulative Mass ค่าพวกนี้นะครับเราสามารถโชว์เป็น histogram หรือว่าเซฟเป็น ซี เอส วี ไฟล์ได้ Exercise สาม บี นะครับ อันนี้ก็เป็นการ set up ในส่วนของ Modal Analysis ให้กับ Robot Arm นะครับ ก็จะใช้ไฟล์ example นะครับ ที่ชื่อว่า สาม บี hyphen robot นะครับ sp อันนี้ก็คือเป็นไฟล์ที่เซฟจากตัว SimSolid นะครับ ก็จะทำการเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ apply material นะครับ create connection นะครับ set แล้ว run ในส่วนของ modal analysis แล้วก็ดู result นะครับ เริ่มต้นด้วยการเปิด SimSolid file นะครับใน chapter ที่ สาม ชื่อว่า สาม บี robot ssp นะครับ หลังจากเปิดเข้ามาแล้วนะครับในที่นี้นะครับ เราสามารถเริ่มต้นด้วยการ set ในส่วนของ Automatic Connection ได้นะครับ คลิกเข้าไป set ค่า tolerance ของ gap และก็ในส่วนของ penetration เท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับ คลิกโอเค อันนี้มันจะเป็นการ search หา connection แล้วก็สร้างให้กับ connection ให้กับตัวโมเดลนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ไป apply material steel ให้กับทุกชิ้นส่วนในโมเดล หลังจากนั้นให้ไปสร้าง Modal Analysis Subcase นะครับ โดยเลือกจำนวนโหมดเป็น สิบ โหมด คลิกโอเค ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะเซตในส่วนของ constraint ที่เป็น immovable support หรือว่า fixed support นะครับให้กับ face นะครับแล้วก็เลือก face ที่ฐานของตัว robot นะครับตอนนี้คลิกเข้าไปมันจะไฮไลท์เป็นสีส้มนะครับคลิกโอเคนะครับจะแสดงสัญลักษณ์ในส่วนของ support fixed support นะครับหรือว่า immovable support ขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับก็เราสามารถคลิก solve ได้เลยนะโปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะครับทั้งหมด สาม pass นะครับ มีการ adaptive function ก็ใช้เวลารันทั้งหมดประมาณ สิบ วินาที เสร็จแล้วเราก็ดู result ในส่วนต่างๆได้นะครับ อย่างเช่น displacement magnitude ของโหมดต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่โหมด หนึ่ง อันนี้จะเป็น flexible mode นะครับ ตั้งแต่โหมดที่หนึ่งนะครับดู deformation ของมันดู animation นะมันก็เป็นตัวบ่งบอกนะว่า structure ตัวนี้ on air ทางทิศทางด้านไหนนะครับ โหมดที่ สอง โหมดที่ สาม โหมดที่ สี่ นะครับ รวมถึงดูในส่วนของ modal participation effective mass นะครับ cumulative mass